สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะคนสวย
ไปทะเลค่ะ
นี่คนหล่อไปทะเลใช่ไหมคะโอ้โหวันนี้เรามาอยู่หัวหินนะคะ มากับเพื่อนนกนะคะกับสามีนะคะ เมื่อคืนก็พากันไปเดินโต้รุ่งนะคะ จนขาแอ่นเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเดินทะเลจนขาแอ่นอีกนะคะ นานๆได้มากับคนถูกใจก็ happy มีความสุขนะคะ เราจะเอาบรรยากาศให้ท่านชมนะคะวรดาผ้าคามมาอยู่ที่หัวหินนะคะ ตอนนี้นะคะ ทะเล
ค่ะ
สิ่งที่ฉันนำไปนะคะ ของกินนะคะ
ยังเหลืออีกเยอะ <chuckles>
ตอนนี้ มาที่นี่โชว์อะไรด้วยคะโชว์ขาเล่ค่ะ
<chuckles> ไม่เป็นไรเรามั่นใจ
โอเคไหนเพื่อนนกเดินนำมาละโอเคมีม้ามีโอ้คนเยอะนะคะนี่ผู้คนเยอะนะคะ ดูร่มนั่งไปหมดเลยนะคะตรงนี้เสือมีสัตว์
สวัสดีค่ะ
การไทเซนะคะ
<chuckles>
มาอีกครั้งนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะคุณวรดา
ค่ะวรดามาเที่ยวทะเลนะคะ ทะเลที่นี่อะไรนะ
หัว
หัวหินใช่ไหมโอเคเราจะพาท่านไปดูบรรยากาศสวยๆนะคะ มาปล่อยแก่นะคะ
ไม่แก่ไม่แก่เราสวยแบบมั่นใจ
ไปหาที่นั่งก่อนนะคะตามร่มมาเรื่อยๆแล้ว
จ้าเราถ่ายรูปให้เราถ่ายรูปให้
อาจจะแนบอันขาว
ใช่เอานะหนึ่งสองสามเราว่าสวยอยู่นะสวย
ได้อะไรมากินคะมะม่วงนะคะ
มะม่วงกับไก่ทอด
แล้วก็ไก่ทอดนะคะเดี๋ยวจะไปหาส้มตำนะคะนี่เอาทะเลสวยๆมาฝากนะคะ ไปหาลูกก่อนนี่มาแล้วนะคะ เราจะเดินมาตรงนี้ มีม้าด้วยนะคะมีฝรั่งเยอะแยะเลยนะคะรีสอร์ทนะคะที่ชายหาดนะคะชายหาดหัวหินนะคะ มีมีม้าด้วยนะคะ มีฝรั่ง show off เดินแบบเซ็กซี่เยอะแยะเลยนะคะอันนี้มาให้เช่านะคะไปจอดนะคะถ้าจะขี่ม้าก็เอามานะคะสวยงามมากนะคะ ราคาเขาอาจจะไม่รู้เพราะเราไม่ได้ถาม เพราะเราไม่คิดจะขึ้นเรากลัวตกค่ะ
นี่จะเอาไอ้นั่นมาเขาบอกเอาออก
ฮะเอาไปถ่าย
ไอ้นี่
ตอนนี้นะคะเราจะลงทะเลกันนะคะ ไปลงทะเลถ่ายรูปนะคะ ไปลงทะเลทะเลฝรั่งขึ้นไปทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีนะคะ ช่วงนี้กำลังมาแรง สองยายกำลังลงทะเล สองยายกำลังลงทะเล เออไม่ ถามถามได้ นะคะ ฮะ ใช่ไหม มาเต้นใช่ไหม
คุณนายวรดาลงทะเลแล้วไปหาผู้ชาย ยืนยืนโลกผู้ชายนะคะ นะ
นะคะมีทะเล มีฝรั่ง มีคนไทยลูกลูกอยู่ฝั่งนู้นนะคะไม่ได้มา ลูกไม่ได้มานะคะเพราะว่า ลูกลูกโอ๊ตนะคะ ลูกโอ๊ตนั่งไม่ได้นะคะ ระวังตัวลูกนะมันลึกอยู่ตรงนั้นน่ะ เอามือค้ำหินไว้ เอามือค้ำหินไว้เด้อมันจะลึกจริงไหม ลึกนะเบาๆ อ้าวมันขึ้นไหวเลยมันลึกไงจับดีๆมันจะลื่นในเธอ เออ คุณนายคุณนายคุณนายนะคะโอเค อ่าตอนนี้ก็พากันมานั่งชิวๆแล้วนะคะพากันจะกลับบ้านนะคะผู้คนก็เริ่มมานะคะ แดดลง นะคะแต่เราจะกลับแล้วนะคะเพราะว่าเผื่อเราจะไปเดินตอนเย็นผู้คนก็มานะคะมีหลายคนนะคะโอ้ยโย ช่วงวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดคนไทยก็เยอะเนาะชาวต่างชาติก็เยอะค่ะ ส้มตำก็มีขายจ้ะไม่แพงพอดีกินนะคะ เขาจะเอาปลาปลาอีสานบ้านเรามาทำปลากระดี่เนาะอร่อย อร่อยมากนี่ก็ฝรั่ง เดินมา เขาก็ relax เนาะเขาก็ happy กันทุกคนเนาะเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้นี่เขาก็ happy ควายเบลอเลยตามตัวเขา <laughs> นี่ relax relax ดูดูคุณนายจะกลับแล้วพอดูพลังเลย
ดู ดูคุณนายฮอลคุณนายวรดา หอบเซอ่ะ
จะกลับแล้วนะคะพลุงพลังเลยคุณนาย
ของเยอะแยะหอบเซนะคะ
ของเยอะ ของตัวเองนะคะ เปียกทั้งของกินและของตัวเองนะคะ
ของกินของใช้ค่ะ
ของตัวเองก็เปียกค่ะไปลงน้ำทะเล
เฮ้ย ดา ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆแบบมีความสุข
แล้วพรุ่งนี้จะมาอีกค่ะ
เผื่อไหมน้องรอบนี้
ค่ะ ช่วงเย็นคนก็ลงมาเนี่ยค่ะจะมี นะคะมาเอาไว้ให้คนมาเช่าเนาะ ก็วิ่งตามนี่คนที่นั่งเต็มซุ้มก็มีนะคะไม่ได้ว่างสักโต๊ะเลยเนี่ย มีขยะทิ้งเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีเทศบาลมาเอาเนาะ มีม้าเรียบร้อย นะคะที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับเส้นทางนี้นะคะ เส้นทางนี้ นะคะนี่อันนี้อยู่ ตอนขาลงนะคะมีมาให้ถ่ายรูป มีอะไรเยอะแยะเลยเนาะเดี๋ยวเราจะ ไปด้านในนะคะเดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวช่วงทะเลเราก็หยุดพักเพียงแค่นี้นะคะ